หล่อขึ้นทุกวัน น้องเต้นท์ ลูกชายคนโตของติ๊กเจษฎา พีช สิตมน เป็นอีกหนึ่งดาราหนุ่มที่มีความหล่อเป็นอมตะสำหรับติ๊กเจษฎา ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับจะทราบดีว่าเจ้าตัวมีความหล่อที่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ราวกับว่าอายุเพียงแค่ตัวเลข ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวก็อายุ สี่สิบห้า ปี ทางด้านของชีวิตครอบครัวได้แต่งงานกับภรรยาคนสวย พีช สิตมน ซึ่งปัจจุบันทั้งสองมีลูกด้วยกันสองคน ซึ่งเป็นลูกชายทั้งคู่ ส่วนในเรื่องของความหล่อก็ไม่แพ้คุณพ่อ และในวันนี้ทางทีมงานของเราก็มีภาพล่าสุดของน้องเต้นท์ ลูกชายคนโตมาฝาก ที่ต้องบอกเลยว่าความหล่อนั้นไม่ธรรมดา โดยในอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณแม่ก็ได้อัปเดตความน่ารักของลูกชายทั้งสอง ให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ เอาเป็นว่าไปรับชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ